สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพร้อมกับกระดิ่งนำโชคของ MALI TAROT ขอสวัสดีท่านผู้ชม ที่อยู่ในประเทศและที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้มีหลายๆท่านเลย ที่มองเห็น MALI TAROT กันอยู่ วันนี้เป็นราศีเมษค่ะ ราศีเมษในเดือนเมษาปีหกห้า ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ เมษาถึง สิบสี่ พฤษภา วันนี้มาพร้อมกับกระดิ่งนำโชคแล้วก็โชคลาภของชาวเมษนะ พลังงานของชาวเมษเป็น High Priestess ค่ะ พลังงานของชาวเมษเป็นราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์ในเดือนเมษา บอกเลยนะ ว่ามีสองอารมณ์ สองขั้ว มีสองคนในร่างเดียว บางมุมเนี่ยแข็งแกร่งมาก บางมุมมีความอ่อนไหว นะจ๊ะ ชาวเมษ แต่ถามว่าโชคลาภการงานดีไหม ดีมาก ปังมากค่ะ การงานของคุณเป็นแปดไม้ Eight of Wands การงานของคุณมันจะรุ่งโรจน์ มันจะเจิดจรัส การงานราบรื่น มีแต่คนรักคนเสน่หา นี่หนึ่งถ้วย มีคนรักคนเสน่หา คนให้การสนับสนุน คนคอยช่วยเหลือ ช่วงนี้นะคะ ปากเป็นเอกเลขเป็นอะไร ปากเป็นเลขเป็นเงินเป็นทอง อืม พูดจา มีเสน่ห์ พูดจา มีแต่คนรัก มีแต่คนชื่นชอบ อืม แบบนั้นนะคะ เป็นคนพูดจาเพราะ คือเอ่ยปากจะทำอะไรเนี่ย มีแต่คนคอยช่วยเหลือตลอดเวลา ช่วงนี้นะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยมีอุปสรรค มันมีเรื่องดาบเข้ามา แต่มันดาบนี้มันไม่ใช่อุปสรรคอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ราศีเมษ เรื่องของการงาน คือตอนนี้นะผ่านฉลุยเลย ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรนะ มันไม่มีอุปสรรคที่มันเป็นเรื่องราวใหญ่ๆอะ ที่เข้ามา เพราะว่าเดี๋ยววันเวลา เดี๋ยวสถานการณ์ หรือช่วงเวลานั้นๆนะ มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น หกดาบ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีมาก่อนหรือเปล่า ราศีเมษ มันเป็นห้าถ้วย รู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยาก คืออันนี้หมายถึงในช่วงที่ผ่านมา รู้สึกมันเบื่อเบื่ออยากอยาก รู้สึกแบบ จะเอายังไงดี จะเปลี่ยนแปลง หรือจะอยู่เหมือนเดิมดี หรือจะเอายังไงแน่นะ สำหรับในบางท่านนะ ไม่ค่อยรู้สึกแน่นอน ไม่ค่อยรู้สึกชัดเจน หรือรู้สึก มั่นคงอ่ะ อืม จิตใจมันค่อนข้างที่จะกวัดแกว่ง จิตใจมันแบบรู้สึกแบ่งรับแบ่งสู้ในอะไรสักอย่างหนึ่ง รู้สึกจะว่าท้อ ก็ ก็ได้ ก็ได้ อันนี้พูดถึงในช่วงที่ผ่านมานะ แต่ แต่ว่าในช่วงของเดือนเมษาเนี่ย เวลา เวลาจะทำให้คุณเข้มแข็ง เวลาจะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้น มันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันผ่านไป ผ่านไปแล้วมันจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น คนดีๆนี่หมายถึงเพื่อนร่วมงานหรือคนที่คอยดูแลหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือ ให้การสนับสนุนเป็นแรงผลักดัน จะมีเพื่อนฝูงมีกัลยาณมิตรที่เป็นสองถ้วย จะมีคนที่จริงใจ คนที่หวังดีกับคุณจริงๆอ่ะ อืม วันเวลาจะทำให้ เหมือนกับวันเวลาจะพิสูจน์ วันเวลาน่ะมันพิสูจน์คน มันพิสูจน์ความรัก มันพิสูจน์ความจริงใจ ว่าอะไรหรือใครที่ดีกับเราจริงๆ แล้วคุณจะได้รับการสนับสนุนอันนั้น คุณจะได้รับสัมผัส สัมผัสที่แบบว่าความจริงใจแบบมันจะมีสื่ออะไรสักอย่างที่มันเป็นแปดเหรียญ Ace of Pentacles เป็นความจริงจัง ความจริงใจ คนที่คอยอุ้มชู คนที่คอย support ไม่ว่าคุณจะ ไม่ว่าชีวิตคุณจะขึ้นหรือลงอ่ะ แบบนี้อ่ะ คุณจะเจอคนที่เขายังอยู่กับคุณเสมอ อาจจะเป็นในฐานะเพื่อน ฐานะเพื่อนร่วมงาน ฐานะเจ้านาย บริวาร คือได้หมด ได้หมด อันนี้คือได้หมด อืม มันจะเป็นข้อดี เป็นข้อดีของชาวเมษ ในช่วงของเดือนเมษา ที่แบบ เวลาเราทำงานอะ แล้วมันไม่มีอุปสรรคในเรื่องของ ของคน คือช่วยกันทำงาน ช่วยกันผลัก ช่วยกันดัน ช่วยกันทำ การงานแบบเหมือนกับช่วยกันให้มันดีขึ้น อ่า ทำให้มันดีขึ้น ทำให้มันประสบความสำเร็จมากขึ้น ช่วยกันขยันทำมาหากิน ไม่ใช่คอยยุยง คอยยุแหย่ คอยให้มันเสีย คอยให้มันพัง ประเภทแบบ คอยฟ้องเจ้านาย คอยทำให้ขายขี้หน้า อะไรประมาณอย่างเงี้ย อืม จะเจอเพื่อนร่วมงานดี จะเจอคนที่เข้ามาคอยนะ ใน เป็น เป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณจะทำให้คุณได้รับทรัพย์สินเงินทองมากขึ้น การงานลื่นไหลมากขึ้น การเงินดีขึ้น มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็น Justice แล้วก็มันเป็น Ten of Cups มันจะเป็นคำพิพากษา มันจะเป็นการตัดสินใจ บางทีราศีเมษอาจมีการตัดสินใจทำงานเพิ่ม ไม่ใช่ลดลงนะ มีแต่จะเพิ่มขึ้น อะไรที่ว่าดีอะ อะไรที่ว่าดีคือสนใจไปหมด คืออยากทำไปหมด คือถ้ามันแบ่งภาคได้ มันแบ่งเวลาได้ มันทำได้ คุณจะมีจ็อบมากกว่า สองอย่าง สามอย่างขึ้นไป หรือมีอยู่แล้วก็มีการขยายสาขา ขยายกิจการ เพราะอะไร เพราะว่าเจอคนดี เจอเพื่อนร่วมงานดี เจอบอสที่ดี เจอเจ้านายที่ดี เจอ งานที่มันใช่ งานที่มันเหมาะกับคุณ งานที่ มันทำแล้วมันคลิกอะ เขาเรียกว่าคลิก คือการงานที่ทำแล้วมันคลิก โอกาสที่เราจะขยายกิจการ โอกาสที่เราจะทำอะไรเพิ่มมากขึ้น ต่อยอดมากขึ้น การเงินมันก็ไหลมาเทมามากขึ้น ช่วงนี้ดวงดีมาก ทำอะไรมันสำเร็จ ทำอะไรมันเหมือนกับมันมาถูกทาง เรื่องของการงานนะ มันมาถูกทาง มันจะมีเรื่องของการเดินทาง การเดินทางก็มีโชคลาภ แปดไม้นี่นะ บอกเลย การเดินทาง การงานมันจะดีเวอร์ โชคลาภดีเวอร์ ใครที่อยู่ต่างประเทศนะ บอกเลยนะ ช่วงนี้ กิจการที่คุณทำอยู่อ่ะ มันราบรื่น มันดีมาก การเงินสะพัด ลูกค้าเติม บริวารนี่ก็ ชื่นมื่นนะ คนเราเวลาทำงานแล้วมัน มัน มันดี มันก้าวหน้า ค้าขายดี ธุรกิจดี การงานคือเวลาเราทำอะไรไปอ่ะ เสนออะไรไป ลงมือทำอะไรแล้วมันสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ เนาะ ขาขึ้น ขาขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ทั้งขาขึ้น ทั้งขาขึ้นของชีวิต มันเป็นจังหวะช่วงที่ชีวิต มันทำมาค้าคล่อง ใครบ้างมันจะไม่มีความสุข ใครบ้างมันจะไม่ เต็มที่ในการทำงาน คือคนเรา MALI TAROT อยากบอกอย่างหนึ่งนะว่า ไม่ว่ามันจะเป็นช่วงขาขึ้นหรือขาลง มันเป็นเรื่องที่เป็น เป็นสิ่งที่มันวับไปวับมา มันเป็นเรื่องที่เป็น อืม ชีวิตคนน่ะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง มันเป็น รสชาติของชีวิตนะ เวลาเราขาลงเราก็เตรียมตัวไง เรา เราตั้งสติไง เรารับมือกับมัน รับมือกับมันแล้วเอาสิ่งที่เราพลาดมันเป็นประสบการณ์ พอช่วงขาขึ้น ขาขึ้นเราก็จะรู้ว่า อ๋อ ตรงนี้นะคือจุดบอดของเรา ตรงนี้นะคือเราต้องแก้ไข เราก็เอาความผิดพลาดมาเป็นประสบการณ์ พอ พอเราเจอขาขึ้นปุ๊บ มันจะปังมากยิ่งขึ้น อะไรที่มันเคยเป็นอุปสรรค เราจะขจัดออกไปได้เร็วมากขึ้น เราจะรู้ทันมากขึ้น อืม เราจะรู้ทันใน ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น คือเวลาขาลงเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามนะ ถ้า ถ้าเป็นช่วงขาลงนะ เราอย่าไปจมอยู่กับมันนาน เราต้องพยายามหาข้อแก้ไข หาข้อปรับปรุง เราต้องพยายามว่า อ๋อ ข้อเสียมันคือตรงนี้ ข้อดีมันคือแบบนี้ เราต้องรีบปรับปรุง แล้วเราต้องรีบดีดตัวเราขึ้น เราต้องรีบดีดตัวเราออกมา อย่าไปจมอยู่นาน ถ้าเราจมอยู่นานอ่ะ ขาลงทีนี้มันจะลงทั้งชีวิตเลยนะ อืม นั่นแหละที่ MALI TAROT อยากจะบอกว่า อย่าไปอยู่กับพลังงานด้านลบนาน ใช่ มันคือความจริง เพราะอะไร เพราะเวลาเราผิดพลาดอ่ะ เรารู้ เรารู้ว่ามันผิดพลาด บางทีมันอาจจะนานหน่อยที่เรากว่าเราจะฟื้นตัว แต่เราอย่าไปจมนาน เรารีบดีดสิ่งที่ไม่ดีออกไป รีบ รีบศึกษา รีบหาทางที่จะ อย่าล้มนาน อย่าพลาดนาน พยายามปรับปรุง แล้วรีบโดดออกมา อย่าไปจมอยู่กับด้านลบ พอเวลาจังหวะที่มันเป็นของเราอะ โอกาสที่มันเป็นของเราเข้ามา เราพร้อมที่จะก้าวกระโดดเลยนะ ทีเนี้ย ทีเนี้ยพอเราก้าวกระโดดอะ เราจะรู้สึกว่า อื้อหือ ปัญหาแค่นี้เอง นะ เราจะรู้สึกว่า ปัญหามันแค่นี้เอง อย่างเงี้ย ถ้าเรา ถ้าเราผ่านมาได้ เราจะรู้สึกว่า ทำไมตอนนั้นเราอ่อนแอจัง อืม ถ้าเราผ่านมาได้ เราจะรู้สึกว่า ทำไมตอนนั้นปัญหาแค่นี้ ทำไมเราไปจมอยู่กับมันนานจัง ดังนั้นเนี่ย ถ้าในช่วงเมษามันเป็นขาขึ้นของราศีเมษ จงคว้าโอกาสนี้ไว้ให้ได้นานที่สุด ให้มันก้าวกระโดดให้ชีวิตได้รับโชครับสิ่งดีๆในชีวิตมาให้มาก มากที่สุดเลยนะ MALI TAROT บอกเลย เพราะว่าไพ่สรุปของคุณมันเป็นสิบถ้วย สิบถ้วยนี่คือการประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ความอบอุ่น ความสบายใจ ความร่าเริงสดใส นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ราศีเมษเตรียมรับนะ ทั้งงานทั้งเงินทั้งโชคลาภ อย่างนั้นนะคะ อย่างนั้น อย่างนั้น บางทีความหวั่นไหวเนาะ มันก็มาแหละ มันไม่มีใครที่จะไม่มีความหวั่นไหวอะไรนะ แต่เราหวั่นไหวได้ แต่เราต้องสู้ นะ นึกออกเปล่า ขาขึ้นขาลงชีวิตคนเรามันไม่ได้จมอยู่กับอะไรนาน ขาขึ้นบางทีเราก็อย่าไปหลง อย่าไปเหลิงกับมันนะ บางทีขาขึ้นเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะลงวันไหน คือทุกย่างก้าวเราต้องไม่ประมาท เราต้องมีสติ แล้วเราจะมีอะไรที่มันแบบเต็มที่ในทุกๆวัน อืม ในเรื่องของความรัก ความรัก ความรัก ในช่วงที่ผ่านมาเป็น Five of Cups รู้สึกทุกข์ระทมในบางท่านของราศีเมษ ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี อาจจะเจอคนที่ไม่ค่อยชัดเจน อาจจะเจอคนที่พร้อมทำให้เราประสาทตลอดเวลา อืม พร้อมทำให้เราประสาท เพราะอะไร เพราะเราจะต้องมานั่งคิดแล้วล่ะ High Priestess เซนส์ของคุณมี คุณมีอำนาจลึกลับอย่างหนึ่งนะ คนที่เป็น High Priestess คนที่เป็น High Priestess จะมีอำนาจลึกลับอย่างหนึ่ง จะมีสัมผัสที่หก คุณรู้แหละ คุณรู้อยู่แก่ใจแหละว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เป็นคนยังไง มันถึงวันพิพากษาแล้ว Justice มันถึงวันที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่า คุณควรที่จะเอาคนที่ไม่ดีอยู่ในชีวิตของคุณตลอดไปหรือเปล่า หรือคุณจะเลือกเอาคนใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม อืม หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในช่วงการปรับ ปรับตัวเข้าหากันไหม บางทีเรื่องของความรักเนี่ย เราปรับตัวเข้าหากันหรือเราพูดคุยกันน้อยเกินไปไหม บางทีก็ไม่ค่อยจะเข้าใจกัน บางทีก็ไม่รู้ว่า คือควรจะทำต่ออย่างไร ควรจะไปอย่างไร ควรจะรักษาความรักครั้งนี้อย่างไร อืม ถามว่าจริงๆแล้ว คุณพยายามที่จะรักษาแหละ แต่ว่าบางทีนะ มันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน บางทีมันอาจจะ อืม ด้วยเวลาไหม ด้วยหน้าที่การงานไหม หรือด้วยอะไรหลายๆอย่าง มันจึงเป็นช่วงที่พิสูจน์อะไรมากไม่ได้ ในเรื่องราวของความรักอะ แต่ในช่วงของเดือนเมษา มันจะมีอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับราศีเมษนะ มันจะมีเรื่องของความรักที่อาจจะใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น จะมีการเข้ามาแล้วก็คนรักหรือคนคุยเขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในไพ่เนี่ย ในไพ่มันไม่ได้แปลว่าคุณจะเสียความรัก แต่มันจะมีการพยายามหรือการรักษาในเรื่องราวของความรัก ให้อะไรอะไรมันดีขึ้นให้มันชัดเจนมากขึ้น มันอาจจะเป็นช่วงที่ใช้เวลา เพราะ เพราะมันมีไพ่หกดาบ หกดาบนี่มันไม่ใช่อุปสรรค หกดาบนี่เวลาจะทำให้อะไรมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าเขา เขา เขากับคุณนี่คือ คู่ คุณมีคู่ของคุณแล้วนะราศีเมษ คุณมีคนรักคู่ครองที่เขากำลังจะรักษา เขากำลังที่จะไม่ได้อะ คือคุณต้องมีในชีวิตเขา อืม มันเป็นเรื่องของไม่ใช่คนคุยแล้วนะ ลักษณะมันเป็นตัวจริงเลยนะ มันมี Ace of Cups เกิดขึ้น แล้วมันมีสิบถ้วย ความรักความสมหวังในเรื่องราวของความรัก มีเกณฑ์การแต่งงาน มีเกณฑ์การมีบุตร มันอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องราวของความรัก ที่มีความวุ่นวายอะไรในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าในช่วงของเดือนเมษา มันจะมีความรักที่มีความมั่นคง มีความชัดเจน มันจะมีการพิสูจน์ในเรื่องราวของความรัก มันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับมันคู่กันแล้ว อย่างยังไงมันก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เปลี่ยนแปลง คู่กันแล้วยังไงมันก็จะต้อง อ่ะ มัน มันต้องเป็นคนนี้อะ ลองดูนะว่าใครที่เทค ลองดูนะว่าใครที่เทคแคร์คุณ ใครที่พยายามที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต ใครที่พยายามรักษาคุณไว้ ใครที่คอย support คุณ ความรักครั้งนี้มันจะมีการรักษา มันจะมีการจริงจังนะ มันจะมีการจริงจังในเรื่องของ ในเรื่องราวของความรัก ถึงขั้นมันจะมีการรักษาในเรื่องราวของความรัก ถึงขั้นลงเอย เป็นคู่ครอง เป็นครอบครัว เป็นความสุขในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ยินดีด้วยนะในเรื่องราวของความรักของราศีเมษที่เป็นไปในทิศทางที่เป็นรูปเป็นร่าง เป็นความรักที่จริงจังที่ไม่ใช่ความรักที่มันจะต้องทำลายกันเนาะ เป็นความรักที่มีความอบอุ่น มีความสุขในเรื่องราวของชีวิตคู่ ในเรื่องของ ในเรื่องของ สุขภาพ สุขภาพระวังในเรื่องของหลอดเลือด ในเรื่องของระบบภายใน High Priestess เนี่ยจะว่ามีบุตรยากก็ได้นะ อืม อีกแง่หนึ่งหรือระบบ ประจำเดือนไม่ค่อยดี ระบบ อะไรเกี่ยวกับอวัยวะภายใน อ่า หรือ ถ้าในผู้หญิงมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบนี่แหละ ประจำเดือนนี่แหละ ถ้าในผู้ชายก็ระบบสืบพันธุ์ ระบบต่อมลูกหมาก ระบบ อะไรทั้งหลายแหล่เกี่ยวกับ ในท้องอ่ะ อืม ระบบขับถ่ายก็ได้ อืม ระมัดระวังด้วย ระบบขับถ่ายนี่สำคัญนะ ไปเช็คดูให้ดีว่าหลายๆคนน่ะ พูดถึงระบบขับถ่ายอ่ะ มีใครบ้างถ่ายวันเว้นวันหรือสองวันถ่ายทีหรือสามวันถ่ายที เคยเจอเคสที่ว่า ห้าวันถ่ายที เขาถึงขั้นจะต้องเข้าโรงพยาบาลเลย เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะ ห้าวันถ่ายทีคือเราหนึ่งวันไม่ถ่ายนี่คือเราจะตายแล้วนะ เคยเจอเคสที่ห้าวันถ่ายที แล้วคนที่เป็นลักษณะนี้คือถ้าอายุเยอะอะ เสี่ยงเป็นมะเร็งในลำไส้สูงมาก หรือว่าทานพวกของปิ้งย่าง ทานเนื้อมากๆ เนื้อสัตว์มากๆ คือไม่แตะผักเลยเนี่ย โอกาสที่จะเป็นมะเร็งนะ อันนี้ไม่ได้แช่งนะ คือส่วนใหญ่เท่าที่เจออะ แล้วเราไปคุยกับเขาอะ ว่า เอ่อ การกินการอยู่เขาเป็นยังไงอะ ส่วนใหญ่จะชอบพวกเนื้อสัตว์เยอะ ทานผักน้อยมาก ผลไม้น้อยมาก อืม มันจะก็จะเป็นข้อเสี่ยง เสี่ยงอย่างหนึ่งอะนะ แต่ก็ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ทุกคนหรือเราไม่รู้ แต่ แต่ส่วนใหญ่ที่เราไปคุยด้วยอะ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นน่ะ ที่เป็นโรคเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้อะ หรือระบบขับถ่าย เป็นท้องผูก เป็นริดสีดวงเนี่ยนะ คือส่วน ส่วนใหญ่จะชอบทานเนื้อ ทานเนื้อสัตว์ ไม่ค่อยทานผักผลไม้อะไรเท่าไหร่ มันก็จะเป็นปัญหา ปัญหาใหญ่นะ ถ้ามันกลายเป็นมะเร็งอะ คือปัญหาระดับชาติ คือมีรถขายรถ มีบ้านขายบ้าน ต้องรักษามะเร็ง ต้องรักษาให้มันออกไปจากชีวิตอะ คือทางที่ดีอะ ทานน้อยๆหน่อย ทานผักผลไม้ให้เยอะๆ ออกกำลังกาย แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ มันจะเป็นผลดีนะคะ ร่างกายจะได้ไม่เจ็บป่วยเนาะ อืม มันสำคัญ มันสำคัญ อย่างอื่นก็ดีนะ ราศีเมษ โชคลาภดี การงานดี การเงินสะพัด ไม่ว่าจะอยู่ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศ โชคลาภดี มีความสุข ค้าขายคล่อง ทำมาหากินดี ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ ก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีแล้วก็รับโชคลาภในเดือนเมษาให้ได้มากที่สุด เป็นช่วงขาขึ้นที่ขอให้กอบโกยให้ได้มาก การเงินปัง ชีวิตปังนะคะ ไม่ใช่ชีวิตพังนะ ปอปานะคะ ปังนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ ขอบคุณทุกซับเลยที่ให้กับ MALI TAROT ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า รวยรวยรวยนะคะ ขอให้รวยทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่าน พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ